เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มีโอกาสที่พี่เขาจะได้พระฟรี เรียบร้อยครับ โอ้โห อยู่นี่นี่เอง อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแกะต่อ นะฮะแกะเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัฒน์ต่อนะครับ ตามหาเนื้อเงินนะ ลองดูว่าวันนี้จะ เขาเรียกว่าอะไร จะมีเนื้อเงินออกมาไหม เพราะว่าทายกันมาเยอะอยู่นะ10 กว่าเลขนะลันๆไปวันนี้ คนแรก 42 หมายเลข 42 โอ้โห ทองมาเลย อันนี้ไม่น่าใช่นะครับ เป็น ชุบทองพ่นทรายนะครับ อันนี้ ชุบทองพ่นทราย เหรียญเสมานะ เลข 5 4 อะไรเอ่ย 5934 นะครับ ชุบทองพ่นทรายนะไป ใครอยากได้ก็ทักมานะฮะ 300 พอ 300 ต่อไปอะไร 52 52 โอ้โห สีทองอีกแล้ว เรียบร้อย วันนี้ยังไม่ออก อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิม ชุบทอง อู้ เหมือนจะไม่ใช่ เป็นทองเหลืองไหม หรือว่าชุบทอง เดี๋ยวดูสิ รายการ 15 1 น่าจะทองเหลืองลงยาจีวรนะครับ เลข 43730 นี่นะ ทองเหลืองลงยาจีวรนะครับ จมูกเป็นไง ดูดิ อันนี้จมูกยุบนะลูกพี่ เอา 150 ลูกพี่ อันนี้ จมูกยุบ 150 พอนะฮะ สำหรับใครงบน้อยอยากได้สวยๆ ลงยาจีวรด้วยนะ เสียดายอะ ลงยาจีวรด้วย เอา 150 พอ ไป เบอร์ 52 ไปแล้ว 31 มาดู 31 อุ้ย โอ้โห ซาติน เรียบร้อย เลข 7802 เฮ้ย เจอทรงเสมาให้วันนี้ นี่นะครับ ทองทิพย์ซาตินนะฮะ 7802 เอาเท่าไหร่ดี ทองทิพย์ซาติน 300 แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองดูมีคู่ก็เดี๋ยวจัดคู่ให้นะครับผม ถ้าไม่มีคู่ก็ตามนั้น ต่อไปเลข82นะครับ โอ้ยดำดำนวะมาที นวะมาที นวะอุ้ยนวะแน่เลย เอ้ยอุ้ย เอา นวะต่อ9รอบ ลุงยาจีวรโอ้โหดำปีเลย สวยจัด นี่นวะนะฮะนอหนูวอแหวนโอ้โหสวยจัดเลย เอาสวยมากสวยมาก เลข8โอ้โหเลขสวยด้วย เลข800นะครับเลข800ครับโอ้โห เย่นวะต่อ9รอบด้วย ลุงยาจีวรด้วยโอ้โห องค์นี้ไม่รู้เท่าไหร่ละเก็บก่อน <laughs> อุ้ยเข้มด้วย ดำปีเลยโอ้โหเก็บ แจ๋ว โอ้โห เอาวะวันนี้เนื้อเงินต้องมาแล้ว56โอ้โหจับมานี่ น่าจะปีกเครื่องบินนะครับวันนี้ เบาหยองเบาหยอง อันนี้ปีกเครื่องบินนะหน้ากากทองทิพย์นะครับผม เลขอะไร8026นะฮะ8026เดี๋ยวรอดูว่ามีคู่ไหมถ้ามีคู่เดี๋ยวเปิดให้ถูกๆนะ ต่อไป95 95เอาวะนวะยังอยู่นึกว่าหมดแล้วเนี่ย โอ้โหนี่ทองแดงแน่นอนนะฮะอุ้ยโอ้โหลงยา ทองแดงลงยาฟ้าลงยาจีวร เจ๋งแจ๋ว ไหนเลขอยู่ไหน เลขอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อเลขโดนบัง เลข1449นะฮะ1449โอ้โหทองแดงลงยาฟ้าเอาไป400นะพี่นี่ สวยงามปิ๊งปิ๊งเลยงานลงยา หายากนะฮะเหรียญไข่ด้วย400เด้อ95ไปแล้วอ่ะ47 47โอ้โห อันนี้เป็นคู่แน่เลยนี่ไง เอาไปคู่กับเมื่อกี้เสมาเมื่อกี้นะที่จมูกยุบอะ เดี๋ยวนะ เสมาที่จมูกยุบใช่ไหม อันนี้เสมาที่จมูกยุบนี่รายการ15 1.55 น่าจะคู่กันอยู่นะอันนี้นะโอเค เดี๋ยวเอาคู่เท่าไหร่ดี เลข 4-5 หลักอะ <laughs> อันนี้เอา อันนี้คิดไป150เนาะ ยกคู่เอาไป400แล้วกันลูกพี่400นะฮะ ยกคู่เอาไป400ถูกสุดๆ ตายแล้ว คู่เลยนะ ได้คู่ก็คือยกคู่เลยเด้อ400ไปหาไหนได้ ต่อไป96เฮ้ย96หมดแล้ว เอาอดเลยใครทาย96 เอ้ย16 16 96หมดแล้ว12ไม่มี เรียบร้อย78อันนี้ อุ๊ย เหมือนจะได้คู่เลย อันเนี้ย เพราะอะไร จับมาเนี่ย เบาหยอง อุ๊ย ไม่เบาอ่ะ อันนี้ก็เป็น รายการเดียวกับเมื่อกี้นะฮะ อันนี้แยกได้แล้ว เพราะว่ามี เมื่อกี้มีเป็นคู่แล้วนะ อันนี้แยกเลย อันนี้องค์ละ300นะครับ ใครชอบก็ทักมาได้เลย ดึบ78ไปแล้ว ต่อไปหมายเลข18 18ไม่มีนะฮะ แถว1ถึง20เอาไปหมดแล้วนะ 18ไม่มี36ยังอยู่ เหลือน้อยเต็มที เนื้อเงินก็ยังอยู่นะเฮ้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มีโอกาสที่พี่เขาจะได้พระฟรี เรียบร้อยครับ โอ้โห อยู่นี่นี่เองเลขเท่าไหร่36เนื้อเงินลงยาแดง เรียบร้อย ยินดีกับพี่เขาด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าใคร เนี่ยเอามาแปะให้นะฮะ แปะไว้ พี่คนนี้นะ ติดต่อกลับมาด่วนนะฮะ ไม่ว่าจะทักไลน์หรือโทรมานะฮะ ติดต่อกลับมาด่วนนะ พี่คนนี้ พี่คนนี้ เนี่ย เพราะผมอะจำชื่อไม่ได้ แต่รู้ว่ามีคนทายถูกแล้ว เบอร์36นะ เรียบร้อยครับ เนื้อเงินยาแดง ออก ไม่ใช่ได้เนื้อเงินนะลูกพี่ เดี๋ยวหาพระให้นะฮะ องค์หนึ่งนะครับผม รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นี่แหละ ฟรี ไม่เสียค่าส่งใดๆ แค่โทรมาบอกชื่อที่อยู่นะครับ โอ้โห แม่นจัดเลย เดี๋ยวดูดิ เลขสวยนี่ ถ้าเลขสวยนะ โอ้โห ไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ย ไม่เห็นเลยอ่ะ เลขตัวน้อยตัวนิดปะเนี่ย อ๋อ เห็นแล้ว 9443 นะครับ โอเค เนื้อเงินออกแล้ว เย้ นะฮะ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับพี่ที่ถ่ายเบอร์ 36 คนนี้นะฮะ ชื่อ username YouTube ชื่อนี้นะฮะ แล้วก็โทรมาเลยนะฮะ โทรด่วนๆนะครับ โทรด่วนๆ ชื่อ นี่ ยินดีด้วย นะฮะ ได้พระฟรีไปหนึ่ง เดี๋ยวหาให้นะฮะ เดี๋ยวหาให้ อ้าวองค์คนสุดท้ายนะทาย32นะวันนี้หมดละ ยังไงใครอยากทายก็ ยังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่น่าจะมีเนื้อเงินเหลืออยู่นะครับ ทายฟรีๆสนุกสนุก อ้าวอันนี้ก็เป็นทองเหลืองลงยาจีวรนะ อันนี้แบบจมูกสวยนะฮะดูตรงนี้ก็ยังเห็นเลยว่าจมูกสวย เอาไปคู่กับเมื่อกี้เนาะ เอาไปคู่หนึ่งเอาคู่นะยกคู่เท่านั้น500นะฮะ เอาคู่เท่านั้น500นะคู่กับเมื่อกี้อยู่ไหนไม่รู้อันนี้นี่ คู่นี้เอา500นะฮะ นี่เอา500นี่คู่นี้เอา500นะจ๊ะทองเหลืองลงยาจีวร ชึบ เรียบร้อยหมดนะฮะ สำหรับใครอยากทายนะเหลือเท่านี้เดี๋ยวเราเกลี่ยๆให้ดู ก็ลอง ดูว่าชอบเบอร์ไหนนะฮะ เกลี่ยๆให้ดูนะฮะนี่ตามนี้ นี่ตามนี้นะจริงๆก็มีประมาณนี้ นี่ ตามนี้ใครอยากทายทายเลยนะฮะ คนละ1หมายเลขเท่านั้นนะครับอย่าทาย2หมายเลขนะ เพราะว่าผมก็เอาแค่หมายเลขเดียวอย่างเดียวอย่างอยู่ดีนะฮะ เรียบร้อยนะฮะคนละ1หมายเลขอย่าทายซ้ำกันเด้อถ้าซ้ำกันนี่ก็ให้คนทายคนแรกนะไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
คลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ